สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมชาวโคขุนทุกคนจ้า สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยจ้า ขอบคุณมากๆทุกคนเลยที่เข้ามารับชมนะ วันนี้วันที่สามธันวาตรงกับวันพฤหัสบดี สองพันห้าร้อยหกสิบสามจ้า ตอนนี้วัวเราก็เกือบจะสองเดือนแล้วนะ อ่า วันนี้ก็ เอ่อ จับมา สองหมื่นแปดพัน ตัวละนะ สองหมื่นแปดพันบาท อ่า ทั้งหมดก็ที่แรกอะ จับมาสิบสองตัวตายไปตัวหนึ่ง เหลือหนึ่ง เหลือสิบเอ็ดตัวจ้า <coughs> ช่วงนี้ก็เลี้ยงยากน้อย เพราะว่า อากาศไม่ค่อยดี อากาศมันแบบ อ่า บางทีมันก็หนาวคงที่นะ บาง บางทีมันก็หนาวมากกว่าเดิม อันเนี้ยอากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วก็สุขภาพก็ เป็นไข้ตัวร้อนกันวัวเนี่ย <coughs> ใส่ยาอยู่บ่อยๆ ยาวัวควายนะมันเป็นยาสมุนไพร ใส่เข้าไปในน้ำ แล้วก็ อาหาร ก็ทำให้พิษไข้ก็ ไม่ ไม่ตัวร้อนมาก ตัว ตัวดำเนี่ยก็ฉีดยาไปนั่นเนี่ย ตัวนี้เป็นหมากตอนนั้นน่ะ ฉีดยามาประมาณสี่วันแล้วมั้งเนี่ย จมูกก็ ก็สังเกตจากอาการวัวเจ็บนี่นะ จมูกจะแห้ง อาหารก็ไม่กิน เนี่ย เนี่ย จมูกแห้ง แต่ แต่ตอนนี้มันก็ดีขึ้นมั่งแล้ว ตอนที่เป็น ไม่กินอาหารเลย แล้วก็จมูกแห้งด้วยนะตัวดำเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย เพราะว่าวัวมันไม่สบายนะ ดูสิ เดี๋ยวลองจับตัวสักหน่อยนะ ตัวนี้มันเปรียวด้วยนะ เปรียวให้จำหรอก โอ้ ตัวไม่ร้อนเท่าไหร่ น่ะลุกปั๊บเลย ตัวไม่ร้อนเท่าไหร่นะ ก็ตัวนี้แหละที่ฉีดยาไป เป็นหวัด ตัวร้อนเป็นไข้ ไข้ตัวร้อน เออนี่ก็จะมาเตือนภัยว่า เออการขายวัวเนี่ยระวังถูก เอ่อคนซื้อหลอกนะ เพราะว่าโดนโกงกันไปเยอะเลย หลายล้าน หลายสิบล้าน โกงไป ไม่ได้เงินเลยนะ ไม่ได้เงินกันเลย โกงเงินไปเลย มาซื้อวัวไปตอนแรกก็มาซื้อราคาดี มาซื้อเงินผ่อนไป ซื้อดี แม้โชคดีที่ตอนนั้นเราไม่มีวัวอ้วนขายนะ ถ้ามีวัวอ้วนขายนะเราอาจจะโดนก็ได้ เพราะมันไกลตัวเรามาก แบบซื้อเป็นราคาเป็นร้อยแบบเนี้ย แล้วเขาบอกว่าเงินเงินเชื่อนะ เงินเซ็นน่ะ แบบซื้อไปอีกอาทิตย์หนึ่งเอาเงินมาให้แบบเนี้ย แล้วคนที่เขาซื้อแล้วก็ได้เงิน อ่า มันเหมือน เหมือนการตกเบ็ดนะ เอาเหยื่อมาล่อแบบเนี้ย แล้วก็พอเขาซื้อได้ประมาณสิบคนมันเนี่ยเขาจ่าย จ่ายแบบเงินผ่อนนะนะ สิบวันมาจ่ายแบบเนี้ย จ่ายไปได้สักสิบคนนั้นเนี่ย แล้วทีเนี้ยมางวดหลังเนี่ย <coughs> มางวดหลังนี่ทีนี้มาโกงชัดๆเลยแหละ เอาวัวไปเยอะมาก แล้วก็โกงไปเลย อันเนี้ย อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะ พี่น้องชาวโคขุนเนี่ย เพราะว่าถ้าโกงไปแล้ว ทุนก็หมดไป ค่าอาหารก็ไม่มีให้เขา นะ ต้องระวังด้วย เออ เป็นคนที่ว่ามาซื้อใหม่อ่ะ ครั้งนี้มัน มันเป็นอะไรล่ะ เป็นโทษภัยที่รุนแรงมาก โทษภัยที่รุนแรง ยิ่งกว่าโรคระบาดอีก โรคระบาดยังมียารักษา คนโกงเนี่ยไม่มียารักษานะ กฎหมายก็เอาผิดไม่ได้ เอาผิดได้แต่ก็ช้า ขึ้นทรงขึ้นศาลฟ้องกัน เสียเวลาทำมาหากินอีกต่างหากนะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเรา ของพวกเราชาวเกษตรนะ ชาวโคขุนเนี่ย ไม่สมควรที่จะไปเสียเวลา เสียเงิน โดนโกงแล้วยังต้องไปฟ้อง ทนงทนาย เสียเงินอีกนะ เออ อยากให้มีกฎหมายออกมาเอาผิดไอ้คนที่โกงนะด้านๆแบบนี้นะ โกงแบบ ไม่กลัวอะไรเลยอะ โกงคน มาก ไม่กลัวอะไรเลย เออ ช่างไม่เห็นอกเห็นใจคนที่เขาทำมาหากินนะ กว่าเขาจะได้เขาก็ต้อง เหน็ดเหนื่อยขนาดไหน วันนี้มาบ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มาบ่นอะไรฟัง รำคาญหรือเปล่าเนี่ย วัวที่เขายังดีอยู่ไม่ป่วยมากเขาก็จะย่ายเอืองเขียวเอืองนะ วัวที่เขาไม่สบายเขาก็เฉย ไม่เคี้ยวเอืองอะไรทั้งสิ้น อ้าวดำเดินกลับไปนอนละ มันดีขึ้น ดีขึ้นแล้วนะ วัวเราเนี่ยจับมาวันที่สิบหกตุลาคมนะ วันนี้ก็วันที่สามธันวาคม ก็เกือบหกสิบวันแล้วแหละ เรื่องคนที่โกงนะ คือ กฎหมายเอาผิด ไม่ได้ อาจจะได้แต่ก็นาน นานมาก คือข้อควรระวังของพวกเราชาวโคขุนเนี่ย ก็ต้องขายให้คนที่เราไว้ใจ แล้วก็เป็นเงินสดจ่าย จ่าย จ่ายเลย ไม่ ไม่ ไม่เอาเงินเส้นแบบนี้เพราะเงินมันมากไว้ใจใครไม่ได้หรอก ช่วงนี้ก็มีพรรคพวกบอกว่า เออ ที่ ที่คนโกงเนี่ยมันก็เป็นมีผลดีกับคน เลี้ยงโคขุน ต่อต่อไปคือว่า เออ ต้องจ่ายเงินสดเท่านั้น เดี๋ยวนี้เขาจ่ายเงินสดกันทั้งนั้นเลย พ่อค้าที่มาซื้อนะ จ่ายเงินสดกัน เพราะว่าคนเลี้ยงเขาไม่ไว้ใจไง ไงก็ค่อนข้างจะป่วยนะ วันนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมานะ เออ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะ สวัสดีจ้า